สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาครับ
วันนี้พบกับพวกเราเราจะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมวันนี้เราก็เลยมีของมา unbox นะครับผม
อ่า
เอาธรรมดาดีกว่าโหเป็นไงเราเห็นแบบยูทูบเบอร์คนอื่นเขาแบบมีของมาส่งมาจากคนนั้นคนนี้
นี่นี่เลยเป็นอุปกรณ์สำคัญใน
อ่า
คอนเทนต์นี้เลยครับ
ก็คือจะเอามามาเปิด
คือมายำ ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดออกไปเลย
กดไลค์
อ๋อ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง
กระดิ่ง
อ่านอกจากกดกระดิ่งแล้วยังกดกระเดือกด้วยเอ้ย
เอ้ยต่อจากกดกระเดื่องนี่กดกระดอเฮ้ย
เอ้ยกดกระดอนแล้วมันกดกระดูกเอ้ย
เฮ้ยพอแล้วมั้ง
วันนี้ของมึงมีอะไรบ้าง
อ่าอันนี้ไม่ได้จ่าหน้าอะไรมาเลย
เอ้ยถ้าไม่จ่ายหน้าแล้วเป็นอะไร
โอ้โหเรามาเริ่ม
เฮ้ยเราอย่าเขินดิ
ไม่ได้เขินกูคิดไม่ทัน
เดี๋ยวนะไม่ได้ไม่มีอะไรที่อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามึงแพ็คมาเองแน่ๆ
เฮ้ยวงการบันเทิงอ่าเราจะมาเริ่มอันแพ็คกันครับโอ้ยากเลยเนี่ย
เขามีไอ้นี่นี่กิ่งนี้
เอ้า
นี่เห็นไหม
อ่า
ยากยาก
แค่ขีดอย่างนี้ดิอ่าเราก็เริ่มขีดนะครับ
อ๋อ
อ่า
กรีดยาวๆมันจะได้ดูไหมเขาจะได้ดูไหมเนี่ยอืมอ่า
ยาวๆนะ
お前はもう死んでいる。何？
ยาวไปแค่นี้พอแล้ว
อ่า
เอาเปิดกรีดอันนี้หน่อยกรีดนี้ก่อนเอออันนี้ก่อนเออ
อ๋อขีดนี้ก่อน เมื่อกี้เขาดูด้วย
อ่า เอาด้านนี้อย่างนี้
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้
โอเค
อ่านี่
อ่า อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
อ่า หมายถึงข้างนี้ถูกแล้วเออมึงหาเรื่องปวดหัว
ปวดหัวปะ แหมทุกคนลุ้นทุกคนลุ้นตามว่ากูจะโดนตบหรือเปล่า อ่าเปิดขึ้นมาครับ
อ่ะ เฮ้ย
อ่าเห็นแล้วเห็นจากโลโก้แล้ว
เห็นแล้ว เราจะมารีวิว bubble นะฮะว่า bubble มันฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เปิดให้ดูก่อนอ่าอุ๊ยอันนี้มีมาสองแบบอย่างแรกเลยเอาอันนี้ก่อนแล้วกันมันเห็นง่ายอันนี้ครับ
อ่า อันนี้คืออะไร
นี่ผมขอเดาเลยขอเดาว่า
เดาอะไรอีกใสก็ใสโลโก้ก็มีอยู่
น้ำพริกแคบหมูยายน้อยครับโอ้โห
อ้าว
แบรนด์นี้เป็นอันดับหนึ่งในหมู่บ้านนะครับ
ไม่ใช่อันดับหนึ่งในประเทศอะไรเงี้ย
<laughs> ยังไม่ขนาดนั้นแพ็กเกจจิ้งเป็นไงสุดยอด
โอ้โห แพ็กเกจจิ้ง พันมาเมื่อเช้าเฮ้ยแต่อันนี้อันนี้เป็นสินค้าใหม่ใช่ไหม
อ่ะอันนี้ อ่าเป็น new weapon
ฮะ
<laughs> new product แม่ตรงนี้มึงก็ไม่ต้องแกะก็ได้มันเปิดได้แล้วเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อ
เปิดมานี่เตรียมตัวรับกลิ่น
กลิ่นหอม
กลิ่นเน่า หนึ่งสองสาม
อือหือ
โอ้โห โอ้โห กินอันนี้
อ๋อเฮ้ยโอ้โห
แล้วแล้วแล้วกูจะกล้าปิดซ้ำไหมเนี่ย อันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาทูฟูนี่
เฮ้ยไหนขอลองชิมหน่อย
เป็น product ใหม่เอาลองให้ให้ โอ้มึงมึงไม่เหมาะกับเป็นยูทูบเบอร์ว่ะนี่เวลาเขาชิมนี่นี่เวลาเขาชิมต้องแบบนี่
มา อ่าเพื่อไม่ให้โฟกัสหน้าอืม
อ่าให้มันโฟกัสอ่า เป็นไงครับชิมแล้วเป็นไง
ก็จะอ้วก
ขนาดผมยังไม่กล้ากินเลยคุณนี่เก่งมาก
เรียกว่าเป็นสินค้าใหม่ที่มึงทำขาย
ถูกต้องครับเป็นสินค้าใหม่
อันนี้เป็นครับหมูเห็นบอกว่าทำมาจากหมาอันนี้เป็นจากสัตว์ทะเลคืออะไร
หมาเปียก
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมาหมัดหมาด
เป็นไร
คือขึ้นมาจากน้ำแล้ว
คืออะไรนะเราบิด
ถือว่าผ่านไหมอันนี้
ผ่านผ่าน
คือรสชาติผ่าน
ผ่านไปเลยผ่านไปเลย
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนแต่ไม่ต้องปิดนะ
อืม ทำไมอ่ะ
โอ้โหเฮียน้ำลายมึงทั้งนั้นอ่าแล้วมาดูอันต่อไปครับนี่แพคเกจจิ้งเป็นไงอธิบายเขาก่อนว่าเป็นไง
ก็ห่อด้วยบับเบิ้ลกันกระแทกเขากลัวว่าของข้างในจะไปกระแทกที่อื่นพังปกติมึงกระแทกบ่อยไหม
ใช่ อ่า ก็หลายครั้งอยู่นะกว่าจะเสร็จอะ
กระแทกรถ
กระแทกได้ปะล่ะ อ่านี่นี่ masterpiece เลยสำหรับคนที่ไม่เคยเห็น
โอ้โหทำหมุนด้วยหมุนด้วยโอ้โห
หมุนเองเหมือนเหมือนเหมือนรายการอาหาร
อย่างนี้แหละ
โอ้โห
แคบหมูนี่ล้นเลยบอกเลยว่าเพื่อการโฆษณาเท่านั้น <laughs> ของจริงมีแต่พวกเครื่องเทศข้างใน
วงการบันเทิงอย่างนี้แหละ
อืม โหล้นล้นเลย
เห็นไหมครับ
ก็สวยงามมาก
สวยงาม
เอาเอาหนูขึ้นมา
โอ้ย เป็นไงนี่บอกเลยว่าสองชิ้นนี้ต่างกันนะ
ก็คืออันนี้เป็นเนื้อหมาอันนี้เป็นขี้หมา
ไม่ใช่
ฮะไม่ใช่เหรอ
กูจะเล่นมือขวากับมือซ้ายมึงมึงหนักกว่ากูเยอะเลยนี่อันนี้มันเป็นส่วนเนื้อมันเลยเลยดำอ่าอันนี้จะเป็นหนังมัน
เลยดำ หนังหมู
หนังของตัวเหี้ยมั้งกะจัดเป็นไงครับก็
รู้สึก รู้สึกรู้สึกเหมือนแบบเหมือนกินขี้
มึงเคยกินเหรอ นี่ครับก็เข้าไปสั่งซื้อได้ใน Facebook นะครับน้ำพริกแคบหมูยายน้อยอร่อยเกินร้อยให้น้อยสมชื่ออ่าเป็นไงครับ โอเคจบเนี่ย
อ่ะอันนี้คือหนึ่งอย่างแล้ว
เอาเอาลงเอาลงไหม
ไม่ต้องเอาลงเอาไปทิ้งเลย
<laughs> ชิ้นต่อไปนี่อันนี้มันจะเป็นรูปทรงแปลกแล้วทีนี้
อ่า
อันนี้ไม่ใช่แบบกล่องสี่เหลี่ยม
เป็นยังไงเป็นยังไง
เฮียตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
ตื่นเต้นเหรอ
คือแบบไม่รู้เปิดมาข้างในมันจะเป็นอะไร
เฮ้ยไหนลองดิ
เราจะมา unbox ขวดนี้กันครับ
เฮ้ย นั่นคืออะไรวะ
เฮียอันนี้เดาเดาเลยนะ
อืม
อาจจะมีมอไซค์ข้างใน
กูเดาว่าน่าจะเป็นแบบโถชักโครกเปล่า
เฮ้ยเอ้ยก็เป็นไปได้สีขาวไง
เราเปิดเลย
โอ้ย
หมุนหมุนฝา
เอากรีดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อต้องหมุนเหรอ
อืม
หมุนได้
อันนี้อันนี้มันวนหมุนฝาขวด
ไม่ใช่
ยังไง
เปิดอย่างนี้แหละ
อ่า
ผมไม่คิดไม่ออกแล้ว <laughs> คือเรามาดูพร้อมกันเลยที่แรก
คือ ตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้น
เห็นเฮ้ยมันอาจจะมีคำใบ้อยู่นี่ตรงนี้มันเป็นรูปสิงห์
เฮ้ย สิงหาอาจจะเป็นเดือนสิงหาอยู่ในก็ได้
โอ้โห
ปฏิทินปะวะ
มึงเพ้อไปเยอะแล้วอันเนี้ย เฮ้ยเปิดง่ายอยู่เปิดง่ายอยู่อันนี้ โอ้ยลองก้มลองก้มดู
แหมมือจับขวดด้วยนะกำกำแน่นเลยนะ
เดี๋ยวมันหล่นมันหล่นมีอะไรมีอะไร
เฮ้ยมันเขย่าเขย่าอ่ะ
เฮ้ย ลองเทออกมาเหรอ
ลองเทมาดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยรูปทรงมันเปลี่ยนไปเนี่ย
เฮียแม่งแปลกมากเลยนะ
อันนี้ต้องต้องรบกวนพวกผู้เชี่ยวชาญน่ะ
ไหนไหนไหนลองดู เฮ้ย
เฮ้ย
รูปทรงมันเปลี่ยน
ไม่เหมือนกันเลยเนี่ย
เออโหของดีเนี่ย
ไหนไหนไหนลอง เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
เดี๋ยวลองลองดิ
เอ้ยนึกว่าจะพ่น
มึงกลัวอะไรเนี่ย
นึกว่าจะพ่น
จะบอกว่ากินได้มันกินได้ด้วยคือตอนนี้มันมันเข้าไปอยู่ในท้องพอมันเข้าไปอยู่ในท้องรูปรูปทรงมันเปลี่ยนหมดเลย
ต้องรบกวนผู้เชี่ยวชาญมาบอกเราแล้วว่ามันคืออะไรอาจจะเป็นด็อกเตอร์เกี่ยวกับทางด้านนี้นะครับ
อืม เอาเป็นว่า ชื่อดรอะไรนะที่มึงคุยประมาณนั้น
ด็อกเตอร์อันนั้นอ๋อเพื่อนกูบอกทีกูจำไม่ได้เหมือนกัน
ง่ายดีง่ายดี
ข้ามไป
เฮ้ย
เฮ้ย
มันหายไป
เอาไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมันเข้ามาอยู่ในนี้เว้ย
ชื่ออะไรวะ
โหกูว่ากูว่าพวกเราปัญญาอ่อนอะ
ไม่เอาไม่เอาเราไม่ใช่ปัญญาอ่อนเราเราทึ่งว่ะโอเคครับเป็นไงจบไปแล้วคลิป
เอาละ
unbox เรานะครับ
ก็ทุกคนเข้ามาดูแล้วปัญญาอ่อน
เอ้ยไม่ปัญญาอ่อนหรอกบางคนเขาไม่รู้จริงๆ
ฮะ อ๋อไม่รู้จริงๆเหรอวะ
เออ จริงๆใครอยากให้เรา
มีคนคนไม่รู้จริงๆด้วยเหรอวะ
inbox อะไร
unbox
เอ้ยเออ มุกมุก
อ๋อ
ใครอยากให้เรา unbox อะไรคอมเมนต์กันเข้ามาครับ
คอมเมนต์มาเออคอมเมนต์มาเลยนะแบบว่าเอ้ยอยากให้ unbox เอาแบบที่มันเป็นไปได้หน่อยนะ
ไปครับเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นอะไร
สั่นกระเดือก
ไหนได้ปะ
เราขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนที่ดูเราเนี่ยถึงว่าจะแบบไม่ได้ความสนุก
อืม
แต่ก็ขอให้ไม่ไม่ได้สาระไปด้วยนะครับ
แต่
ไม่ก็คืออันนี้อ่าเป็นสินค้าแบบคนทำยังไม่กล้ากินเราก็เลยเอามาขายก่อนดูว่าลูกค้ากล้ากินหรือเปล่าถ้ากล้ากินเราก็กล้าขายนะครับ
อ่า
นี่ถือว่าคุณกล้ามากเก่งมาก
ขอบ